ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแชร์ประสบการณ์นะครับ เจอมากับตัวเลยนะครับ ขี้หูอุดตันนะ วันนี้ขอนอกเรื่องไปจากเรื่อง ไอที เรื่องคอมพิวเตอร์หน่อยนะครับ ผมเพิ่งไปหาหมอนะที่โรงพยาบาลมาเมื่อสัก วันจันทร์ที่ผ่านมานะ ก่อนทำคลิปเนี่ยวันจันทร์ที่ผ่านมานี่เองครับ ขี้หูอุดตันนะครับ เนี่ย Earwax นะ Impaction เนี่ยนะ ขี้หูอุดตัน เพราะว่านะสาเหตุของผมอ่ะคือเพราะว่า ผมชอบใช้ cotton bud นะครับ ปั่นหูนะครับ ว่างไม่ได้เลย ว่างคันหูหรือว่าหลังอาบน้ำอะไรก็แล้วแต่นะ ปั่นตลอดนะ บางทีคันนิดๆเอาละปั่นแหละชอบปั่นหูนะ คราวนี้พอนานๆไปนานๆไปมันสะสมอะ สะสมมันไปตันอยู่ข้างในอ่ะ คราวนี้เริ่มผิดสังเกตตัวเองอ่ะ มันหูมันอื้อ แล้วก็บางทีเราอาบน้ำมาน้ำเข้า ปกติเอียงหัวนะ เอียงคอ เอ่อ มันน้ำก็จะออก นี่มันไม่ออกนะ มันกลายเป็นอื้อเลย ต้องเอา cotton bud เข้าไปแยง ไปซับน้ำออก เอาก็หาย แต่หลังๆมาหนักเลย หนักเลย แบบว่าแยงก็ไม่หายนะ แล้วก็จะบอกว่าอย่างยิ่งแยงยิ่งขี้หูเข้าไปข้างใน ยิ่งไปตันไปกันใหญ่นะครับ เอ่อ เดี๋ยวจะ เอ่อ ก่อนอื่นเราต้องขอขอบคุณนะ อันนี้เว็บไซต์ เพราะผมไม่ใช่หมอนะ แล้วก็ไม่ได้มีความรู้เรื่องขี้หูอุดตันนะ ผมก็อาศัยมาอ่านหาในเว็บไซต์เนี่ย เอ่อ ผมก็อ่านเนี่ย เอ medpark เนี่ย Hospital นะ ต้องขอขอบคุณใครที่ว่าเจ็บป่วยอะไรก็ เอ่อ ไปที่โรงพยาบาลนี้ได้นะ medpark นะ Hospital นะครับ เอ่อ เนี่ยเขาก็จะมีรายละเอียดอยู่นะ อธิบายว่าขี้หูอุดตัน อุดตันเนี่ย ขี้หูมีส่วนผสมของสารช่วยหล่อลื่นและต้านเชื้อแบคทีเรีย ร่างกายผลิตขี้หูออกมาเพื่อปกป้องกันหูของเรานะ เวลาที่เราขยับกรามขี้หู เดิมจะเคลื่อนตัวจากด้านในหูสู่ภายนอกในที่สุดก็จะหลุดมาออกมาได้เอง แต่ในบางคนนะ บางคนบางท่านอาจจะไม่หลุดออกมาเองนะ คุณอันนั้นก็คือมันก็จะตัน คุณก็ต้องไปให้หมอดูเหมือนกันนะครับ เนี่ยก็จะมีรายละเอียดอยู่ ผมจะแปะวิงลิงก์ตัว เว็บไซต์ของเนี่ยโรงพยาบาล medpark ไว้เนี่ย ผม ผมมาอ่านในนี้นะ โอ้โห ผมใช่ ผมคิดว่าใช่แล้ว ขี้หูเราอุดตันแน่แล้วเนี่ย ผมว่าอาการขี้หูอุดตันเป็นยังไงนะ ขี้หูอุดตันอาจทำให้เกิดอาการต่อไปนี้ ปวดหู ผมยังไม่ถึงขั้นปวดหูนะ หูอื้อนี่แน่นอน คันในรูหู ได้ยินเสียงในหูนะ เวลาเอียงหัว เหมือนเสียงกึกกึกนะ คงจะเสียงขี้หูอะ มันขยับ นะ มีปัญหาเรื่องการได้ยินอันนี้แน่นอน เพราะว่ามันได้ยินไม่ ไม่ถนัดเหมือนเดิมนะครับ เพราะรูหูมันตัน อันนี้ของผมไม่มีของเหลวไม่มีนะ แต่บาง บางท่านอาจจะมีอาการนี้นะ มีของเหลวหรือกลิ่น ออกมาจากหูนะ วิงเวียนศีรษะในกรณีบางรายที่ อาจจะเป็นมากๆ ไปตันนานๆจัดนะ คุณอย่าไปทนนะ ถ้าคุณมีปัญหานะ ขี้หูอุดตันนะ คุณสงสัยว่าใช่นะ คุณอย่าพยายามเอาออกเองนะครับ ให้ไปพบแพทย์นะ ไปหาหมอนะครับ ที่ผมไปนะ ที่ผมจะมาแชร์นะ ผมไป แต่โรงพยาบาลที่ผมไปเป็นโรงพยาบาลรัฐนะครับ ก็ไม่เสียค่าใช้จ่ายอะไรเรามีสิทธิ์รักษาพยาบาลนะครับแล้วก็ พอไปถึงเราก็บอกอาการเข้าไปนะเขาเช็คประวัติอะไรเสร็จบอกอาการเข้าไป เสร็จแล้วก็เขาจะส่องกล้องเข้าไปดูเอาดูว่ามันเป็นขี้หูจริงๆนะ แต่ถ้าเราเจ็บหูนะเราก็บอกหมอไปด้วยนะเผื่อเขาจะจ่ายยาแต่ผมไม่เจ็บนะ เขาก็จะส่องกล้องนะส่องกล้องเสร็จคราวนี้ คราวนี้มันก็จะเห็นเป็นขี้หูอ่ะหมอบอกว่าใช่จริงๆขี้หู เขาก็ให้เรานั่งหลังตรงๆถือทิชชู่ไว้แผ่นหนึ่งนะ ไว้แผ่นหนึ่งบนมือเขาก็จะหมอเขาจะสอด ท่อเข้าไปดูดขี้หูเราออกมานะพอดูดเสียงฟูดนะ แล้วเขาก็จะเอาไอ้ตัวท่อนะมาป้ายนะที่บนกระดาษทิชชู่ที่เราถือไว้นะผมอยากเห็นอยู่แล้วแหละเขาจะเอาขี้หูมาป้ายให้เราดูนะ มาป้ายบนกระดาษนะคือป้ายเสร็จแล้วก็ดูดอีกฟุตของผมประมาณสามฟุตก็หมดนะออกมาเป็นก้อนแบบโอ้โหใช้ได้เลยนะครับผมสะสมไว้นานแล้วเหมือนกันนะ แล้วก็ สาม สามฟุตนะไม่เจ็บอะไรเลยนะไม่มีอาการเจ็บแต่ของผมกรณีผมผม หมอเขาไม่จ่ายยานะครับเพราะว่าไม่ได้อักเสบไม่ได้เจ็บหูอะไรเขาก็ไม่จ่ายยาแต่ถ้าคุณเจ็บหูนะ คุณก็บอกหมอเขาไปนะเผื่อเขาจะจ่ายยาอะไรมาให้นะแล้วก็ อย่าไปพยายามนะครับ เอาออกเองนะยิ่งคุณพยายามนะ มันจะยิ่งดันขี้หูเข้าไปนะแล้วก็ บางทีอาจจะอักเสบนะอ่าในนี้มีนะคุณลองอ่านดูบางทีอาจจะอักเสบนะครับ อาจจะอักเสบแล้วก็ไม่แนะนำอย่างยิ่งนะให้คุณไปหายาอะไรมาหยอดเองนะ ทางเดียวเท่านั้นคือให้คุณไปพบแพทย์นะไปหาหมอนะครับยิ่งโรงพยาบาลนี้ก็ เขามีหมอทางด้านนี้อยู่นะด้านหูนะคุณสามารถไปพบได้นะต้องขอขอบคุณอีกครั้งนะเนี่ยก่อนที่ผมจะไปหาหมอนะผมก็มาดูเว็บไซต์ของโรงพยาบาลเนี่ย medpark นะ เนี่ยผมก็ผมก็อ่านอ่านดูเอาแล้วใช่แล้ว เราขี้หูตันแน่ผมก็รีบไปหาหมอเลยนะครับนะเดี๋ยวผมจะมีภาพให้ดูถ้ากรณีคุณอาจจะอาบน้ำคือยังไงทุกครั้งหลังจากคุณอาบน้ำบางทีน้ำมันจะเข้าหูใช่ไหม คุณก็ต้องเอาสำลีปั่นใช่ แต่มันมีวิธีอยู่ไม่ให้น้ำเข้าหูคือคุณต้องไปซื้อ earplug มานะครับ เดี๋ยวผมจะแนะนำยี่ห้อนี้ดีมากนะผมเพิ่งซื้อมานะครับ ผมสั่งจาก Lazada มาเดี๋ยวผมจะให้ดูภาพนะ อ่าครับอันนี้จะเป็น earplug นะที่ผมซื้อมานะครับ อ่าตัวนี้นะคุณเห็นไหม นะครับยี่ห้อถ้าผมอ่านผิดต้องขออภัยนะ Max Max หรือเปล่านะแล้วก็ ดีมากคือมันนิ่มอ่ะ อุดเข้าไปแล้วไม่เจ็บหูนะซิลิโคนเขาดีมากนะ เป็นยี่ห้อแบบมาตรฐานอะไรว่ายน้ำของอเมริกาเลยนะไว้อุดหูเวลาว่ายน้ำดำน้ำเล่น surfboard shower อะไรเนี่ยเขาจะมีบอก swim shower นะครับ swim shower surf อะไรแบบเนี่ย water sport อะไรเงี้ยสามารถ extreme comfort water protection นะเนี่ย ยู เอส เอ Swimming Official เหมือนกับ อเมริกาเขานิยมใช้กันมั้งแต่ผลิตจริงๆเขาผลิตในแคนาดามานะใครที่กลัวน้ำเข้าหูนะ เวลาอาบน้ำนะ คุณก็ใช้ตัวนี้ earplug ตัวนี้ก็ได้ผมแนะนำยี่ห้อนี้เลยนะ Aquabox นะไม่แพงมากผมสั่งมาประมาณ ร้อยกว่าบาทนะสองคู่นะครับ ยังไงคลิปนี้ถ้าดีถ้าเป็นประโยชน์ก็รบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับแล้วก็ไม่จำเป็น อย่าไปปั่นหูมากนะครับเดี๋ยวจะเป็นเหมือนผมนะ